สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD เราอยู่ในส่วนของการใช้คำสั่งพื้นฐานในการเขียนลวดลายนะครับ หรือลายไทยนั่นเอง ขอบคุณมากสำหรับวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ที่หลายท่านให้ความสนใจผมก็ อืม อ่า เซอร์ไพรส์นิดๆเนาะสำหรับหลายคนที่ สนใจเกี่ยวกับเทคนิคพื้นฐานนะครับ ที่ใช้ในการเขียนตัวลายไทยในตอนที่แล้วนะครับ ก็ มีโอกาสนะครับได้นำเสนอในส่วนของเทคนิคพื้นฐานในเรื่องของตัว Polyline ไปนะครับ ก็ Polyline กับ Sketch เนาะ เอส เค นะครับผมประมาณนี้แต่ว่าวันนี้วันนี้นะครับ เรียกว่าเอาคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อกันนะครับ Polyline กับ Sketch เนี่ยก็คงจะเห็น จุดที่หลายคน คงจะเห็นเห็นเห็นด้วยกับผมเนาะว่า ตัว Polyline เนี่ยน่าจะใช้งานได้เหมาะสมมากกว่ายกเว้นยกเว้นน้องๆหลายคนที่มีเมาส์ปากกา นะแล้วก็เป็นอาจจะเป็นอาจจะใช้เป็นเครื่อง Mac เนี่ยอ่ะโอเคแหละ Sketch อาจจะดูดีด้วยนะครับผมแต่วันนี้มาดูกันในเรื่องของอีกตัวหนึ่งครับ Spline เอส พี Line นะครับ เอส พี แอล เนี่ยนะครับ เอส พี แอล เนี่ยนะครับก็คือตัวนี้ นะครับหรือ ในส่วนของเมนูหลักเขาก็จะอยู่ตรงเมนู Draw เนี่ยฮะตัวนี้ จริงๆก็ จะอยู่แก๊งเดียวกับ Polyline นะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเนาะใครที่สนใจจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็เข้าไปดูใน Lazada ได้นะครับผม ในหลักสูตร AutoCAD สองพันยี่สิบ จริงๆมีเวอร์ชันไหนก็ใช้ได้นะมีเวอร์ชันไหนก็ใช้ได้แต่ว่าตัวลายไทยเนี่ยผมเอาไว้ในวิดีโออื่นๆนะครับตรงช่องตรง โฟลเดอร์วิดีโออื่นๆแล้วก็เข้าไปตรงหัวข้อคำว่าลายไทยนะครับผมเข้าไปเอาแล้วก็เอามาดูกันโอเค มาดูกันผมจะให้ดูก่อน เนาะเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเดิมก็คือการเอาตัว JPEG เนี่ยเอาเอาภาพมาแกะ นะครับเอาภาพมาแกะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็เอาภาพมาแกะแล้วก็ลองเขียนตามเส้นดูนะเป็นภาพ JPEG นี่แหละนะครับตรงหัวข้อนี้ นะครับผมอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ฝากอุดหนุนร้านใน Lazada แล้วก็ Shopee ด้วยหรือใครสนใจจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนโดยตรงก็เข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง รวมถึงใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะไปดูกันเลย ผมจะ อ่ะลบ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 ออกลบออกก่อน นะฮะลบตัวนี้ออกก่อนนะ โอเคเริ่มต้นกันผมก็จะไปที่ insert เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาพเนี่ยเข้ามานะครับมันเป็นลายไทยสองก็คือตัวนี้กด open ไป นะครับคลิกโอเคไปแล้วก็ดึงขึ้นมาพอประมาณนะครับยังไม่ได้กำหนดสกงสเกลอะไรหรอกนะครับดึงขึ้นมาประมาณนี้นี่นะฮะจะเห็นในแบบนี้อ่ะ มาดูกันก่อนมาดูกันก่อนก่อนอื่นผมจะให้น้องๆดู spline ก่อนนะ spline ก็ไม่ขี้เหร่นะฮะเอาจริงๆชอบตัวไหนชอบตัวไหนให้น้องๆเพื่อนๆที่รับชมเป็นคนตัดสินแล้วกันเนาะผม ผมสัญญาว่าจะนำเสนอเทคนิค ให้มันให้มันครบทั้งสองทั้งสองฝั่งเลยกันมาเริ่มจาก spline ก่อนนะครับมาเริ่มจาก spline ก่อนแต่ก่อนอื่นเราขอปรับเมาส์ก่อนนะฮะไปที่ Option นะครับเมาส์เป็นสีขาว นะฮะก็น่าจะใช้ไม่ถนัดผมก็จะใช้เป็นสีเขียวนี่แหละนะครับผม Apply ไปนะกดโอเคไปเมาส์ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเขียนผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับความหนาเบอร์ปากกาเนี่ยอ่าไม่ใช่สิความหนาเบอร์ปากกาส่วนใหญ่ผมจะใช้จุดสามศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดตัวนี้ไว้เปิดตัว lightweight ไว้นะครับอ่ะไปดูกันเลย ตัวนี้ผมตั้ง layer ไว้เป็น layer ศูนย์แล้วกันนะเป็น layer ศูนย์ก่อน นะครับ เอส พี แอล เอส พี แอล นะครับอ่า spline กด enter ไปหนึ่งครั้งนะลองดูส่วนโค้งแบบนี้อ่ะผมจะเขียนไอตัวส่วนนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ ลายไทยตัว pattern สองเนี่ย pattern สองเนี่ยนะครับมีความยากระดับสามครับ ถามว่าทำไมมีความยากระดับสามมันไม่มันไม่ normal เหมือนตัวที่ผ่านผ่านมานะ เพราะว่ามัน mirror ได้แค่เป็นบางส่วนอ่า mirror ได้แค่เป็นบางส่วนส่วนส่วนอื่นๆ mirror ไม่ได้นะ สังเกตดูนี่เห็นไหมเนี่ยนะไอ้ส่วนที่เป็นส่วนที่ต้องเขียนเองทั้งหมดเนี่ยมันก็จะจะต้องเขียนน้องๆน้องๆจะมีความยากพอสมควร แต่ถ้าเป็นส่วนที่มัน mirror เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าอ่ะก็ แบ่งเบาภาระได้อ่ะแต่ถ้าเป็นตัวแรกไอ้ลายไทยตัวแรกเนี่ยไอ้นั้นเนี่ยคือ mirror เกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับห้าสิบ ห้าสิบ เลย นะฮะโอเค ผมบอกว่าผมจะเขียนซีกนี้ให้เห็นก่อนนะ หลังจากที่ใช้ เอส พี แอล นะครับ ผมก็คลิกจุดนี้เลยจุดที่ผมจะเริ่มเขียนคือจุดนี้ฮะ คลิกไปหนึ่งครั้ง จริงๆผมใช้ เอส พี แอล เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสตรง การไปตั้งฟังก์ชันนะ ผมเลื่อนเมาส์มาผมก็กะระยะ เอส พี แอล นี่ส่วนใหญ่ น้องๆต้องโฟกัสสักประมาณกึ่งกลางของเส้นกึ่งกลางของเส้นคือความหนาน่ะเห็นไหมไอ้ดำๆเนี่ย อันนี้คือกึ่งกลาง เมื่อเราเลื่อนเมาส์มากะกะแล้วคลิกซ้ายไปหนึ่งครั้งปังนะครับนี่ฮะ polyline มันจะมันจะดัดโค้งมันเองเลย นะครับ จากนั้นน้องๆก็แค่เลื่อนไป ถ้าจะซูมลงมาเนี่ยฮะคือเลื่อนไปตามจุด นะครับ เลื่อนไปตามจุดถ้ามันจะหนีแนวเราก็ค่อยคลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ดัดโค้งใหม่เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ อ่า ดูเผินๆเหมือนจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ ดูเผินๆเหมือนจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะ แต่ดูจนจบนะครับ ดูจนจบนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาจบที่ปลายนี่เลย ปังเขาให้กรณีเนี้ยนะครับ เมื่อน้องๆมาที่สไตล์นี้นะครับ น้องๆ พอได้ภาพตัวนี้นะ คุณกด enter ไปเลยนะฮะ มันจะต้องจบที่ตัวนี้ สังเกตดูว่าเมื่อกี้ผมพลิกเมาส์แค่นิดนึง มันจะมีปลายตรงนี้ตรงตวัดตรงเนี้ยเนี่ยตรงปลายตรงนี้มันมีผลนะ มันมีผลนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่า Polyline เนี่ยเขามีฟังก์ชันที่ แม่เป็นไม้เด็ดของเขาอะนะ เป็นไม้เด็ดของเขาด้วยนะ อ่ะโอเค ผมไปที่ เอส พี แอล ต่อ เอส พี แอล นะฮะ กด enter เป็นครั้งโบ๊ะผมเขียนต่อนะ เขียนต่อจากตรงนี้นะครับ แป้งเลย แล้วผมก็เลื่อนเมาส์มา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันต้องมีดีแหละนะครับ เขาถึงกล้ามาท้าชิงกับ Polyline นะฮะ นี่ ถึงจุดนี้โบ๊ะก็ให้ นี่นะครับ ดูเส้นเป็นหลัก ดูเส้นสีดำเป็นหลัก แป้งที่ตรงนี้กด enter โบะจบที่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า นี่นะฮะ ทีนี้ข้อดีของอ่า ไอ ไอ เอส พี แอล เนี่ยนะครับ Spline เนี่ย คือผมจะให้ดูก่อนเลยนะ ไม้เด็ดของเขานะครับ เวลาเราคลิกเข้าไปที่ตัวเขา มันจะมีจุด vertex เนี่ยไอจุด vertex นี่แหละ ที่มันจะสามารถปรับนะครับ ดิ้นให้มันดิ้นนะ <laughs> ใช้คำว่าดิ้นเลยนะ เออ มันดิ้นอ่ะ มันดิ้นได้เนี่ย เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ อ่า สมมติว่าผมกดที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ไอจุดนี้แหละนะครับ มันสามารถที่จะปรับได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย มันปรับได้ สมมติว่าอยู่ดีๆ เฮ้ย พลิก อ่า พลิกนะครับ ออกมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เห็นไหมฮะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึง step ใหม่เนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็วางนะครับ มันปรับได้ มันปรับได้นะครับ อ่า ทีนี้ตัวที่เป็นพระเอกของตอนที่แล้วคือไอตัว Polyline เนี่ยนะครับ มัน มันเป็นแบบนี้ไหม อ่ะ เรามาวัดกันชัดๆ Polyline ก็ไม่ได้ขี้เหร่กับการเขียนเหมือนกัน อ่ะ สมมุติว่าผมเริ่ม Polyline เลยนะ นะครับ กด Enter ไป อย่างที่บอกนะ step ของตัวนี้มันเป็นเทคนิคของเขาก็คือคลิกไปหนึ่งครั้งก่อนนะครับ จากนั้นพิมพ์ A Enter A Enter แล้วก็ S เนี่ย Enter ไป โบ๊ะเขาให้ อ่า มันก็จะออกมาสไตล์นี้ มันจะดึงเส้นออกมาก่อน แล้วก็เลื่อนเมาส์มาเหมือนกันครับ หลักการกะกะไปที่กึ่งกลางนะ จากนั้นรูปแบบของเขาก็จะวาง step เส้นโค้งเลย เห็นไหมฮะ วาง step เส้นโค้งเลยนะ นี่ นี่นะครับ นี่ แล้วก็จบที่จุดนี้เลย คือกัน เห็นไหมฮะ แต่ แต่เดี๋ยวก่อน คลิกไปที่ตัวนี้ จุด vertex เหมือนกัน ทำได้ไหม นี่นะฮะ จุด vertex เหมือนกันก็ทำได้ แต่บางจุดนะครับ บางจุดมันจะดึง คือมันจะมีลักษณะของ arc อย่าลืมว่า arc เนี่ย ส่วนของเขานะครับ เนี่ยฮะ arc เนี่ย ไอตัว ไอตัว arc ของเขาเนี่ย มันดึงลักษณะเหมือนกับ ถ้าใครเคยใช้วงกลมเนี่ย polar เนี่ยนะฮะ ไอสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย วงกลมเนี่ย มันจะดึงตัวเองไปหาจุด center ก่อน เห็นไหม เนี่ย คลิกไปที่เส้นเนี่ยนะครับ แล้วคลิกไปตรงจุดนี้ แป้ง เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ ผมมองว่าฟันธงตรงนี้เลย ผมมองว่าลักษณะของการเขียนนะ ลักษณะของการเขียนความ smooth สูสีกันนะฮะ ผม ผมฟันธงเลยว่าสูสีกัน แต่ลักษณะของการปรับหลังหลังจากที่เขียนเสร็จ นี่ อันนี้มันสำคัญ หลังจากที่เขียนเสร็จเนี่ยนะครับ ผมมองว่า เอส พี แอล ปรับได้น่าพอใจกว่า นะ ปรับได้น่าพอใจกว่าอ่ะลองดูตรงนี้ ลองดูตรงนี้ ลองส่วนโค้งตรงนี้นะฮะ ผมใช้ Polyline พี แอล นะฮะ เขียนตรงจุดนี้นะ เริ่มเขียนนะครับ แป่งก็ให้ A Enter S Enter นะครับ ก็ดึงมาเลย ดึงแนวเส้นมา ก็กะกะสักประมาณนี้นะ นะครับ ก็ไปเลยครับ ดัดโค้งเนี่ย ดัดโค้งเนี่ยนะครับ นี่ อ่ะ มันมาเลย มันมาเลย มาเหมือนกังเนี่ยนะครับ มาเหมือนกังเลย นะครับ นี่ฮะ นี่ แป้งก็ไปให้ ทีนี้พอถึง S กด S ไป Enter โบกให้ มันตัด มันหักเลย เห็นไหมฮะ ใช้เป็นเส้นเชิงเดี่ยว อ่า ครั้งเดียว ครั้งเดียวก็เฟี้ยวเงาะเนี่ยนะฮะ คือมันจะไม่เหมือนกับ อ่า เอส พี แอล เอส พี แอล เนี่ยนะครับ จะต้องจบเขาก่อนนะครับ แล้วก็ไปปรับรูปแบบใหม่นะฮะ ไปปรับรูปแบบใหม่ อ่ะ U Enter เหมือนกัน U Enter ได้คือกันเนี่ยนะฮะ นะครับ เนี่ย เอ้า ผมวางอันนี้เกยเลยไปนิดนึง อ่า นี่นะครับ นะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ ตัดลงมา ดัดลงมา ตัดลงมา แป้งนี่นะครับ อ่า สมมุตินะฮะ ก็ enter ไปก็จบที่ตรงนี้ นี่นะครับ ลองใช้ เอส พี แอล อ่า เอส พี แอล ใช้สลับกัน ใช้สลับกัน อย่างที่บอกว่าคนที่จะเป็นคนตัดสินคือน้องๆครับนะคนที่จะเป็นคนตัดสินคือน้องๆฮะ นี่นะครับ นะ ผมก็มองว่านะ ใครที่บอกว่า เอส พี แอล อาจจะยาก อืม ถ้าเป็นกรณีนี้เนาะ ถ้าเป็นกรณีนี้นะ เพื่อนๆน้องๆจะเห็นสเต็ปตอนผมใช้ เอส พี แอล Spline เนี่ยนะครับ มันจะลื่นกว่า อ่า มันจะลื่นกว่านะ แต่มันจะเสียตรงนี้แหละ เสียตรงที่ผมต้องมาเบรกเส้นใหม่ นี่นะครับ ผมกด Space Bar ครับ ไอ้ที่แป๊ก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 เนี่ย ผมกด Space Bar นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยกดอะไรไม่บอกเลย กด Space Bar แล้วก็กด Space Bar ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง กด Space Bar ซ้ำอีกหนึ่งครั้งมันเป็นการ repeat ครับ ถ้า U ก็คือกันนะ U คือการ U Enter เนี่ยก็คือย้อนกลับมานี่แหละ นะครับนี่ฮะ ย้อนกลับมาแปลงแล้ว Space Bar Space Bar อีกครั้งก็ต่อเส้นเนี่ยครับ โอเค พอได้เนาะ พอได้ อ่าจบอีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึง อ่ะตรงนี้ต่อด้วย ไอตัว เอส พี แอล นี่แหละนะ ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมฮะ ถึงตรงนี้เนาะ สรุปดีกว่า นะครับ สรุปดีกว่า ระหว่างนะครับ Polyline versus ไอตัว อ่า เอส พี แอล เนี่ย นะฮะ ผู้ท้าชิง ไม่ใช่ผู้ท้าชิงนี่ ระหว่างคนชนะของรอบที่แล้วก็คือไอตัว Polyline เนี่ยนะครับ นะ ไอตัว Polyline เนี่ยนะฮะ กับ เอส พี แอล นะ ถามผม ถามผมเนาะ ผมให้ เอส พี แอล ชนะนะครับ ยกนี้ <laughs> คือมันมีความ smooth มากกว่ากันนะครับ มันมีความ smooth มากกว่ากันนะฮะ ถึงแม้ ตัว Polyline เนี่ยจะจะดูจะดู มีความเนียนมากกว่าตอนที่เข้าโค้ง <laughs> ใช้ว่าตอนที่เข้าโค้งนะ แต่เนื่องจากว่าผมมองว่าตอนจบเองเนี่ย เอส พี แอล เนี่ยนะครับ ตัว Spline เนี่ย สามารถเก็บงานได้อีกอีกช็อตหนึ่งด้วยเนี่ย อีกช็อตหนึ่งเนี่ยนะฮะ ไอตัวเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยนะครับ อีกช็อตหนึ่งด้วยนะครับ ดังนั้น ผมเลย ให้ Spline เนี่ยนะครับ ชนะคะแนนไปนะครับ น้องๆคิดเห็นอย่างไร นะอาจจะไม่ ถูกใจคนที่เชียร์ ไอตัว Polyline ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาได้ หน้าที่ของผมก็แค่ เอามานำเสนอเนาะ ส่วนต่างๆที่อยากจะให้น้องๆได้ลองเขียนกันได้ลองฝึกเล่นกันเฉยๆนะฮะ กรณีนี้เนาะ โอเค เช่นเดิม ฝากเขียนต่อ ฝากเขียนต่อนะ ฝากเขียนต่อไม่ยากหรอกนะ ผมให้เทคนิค น้องๆไปดูแล้วนะครับผมประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยกันนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามทางช่อง Cat Exclusive นะครับหลายท่านก็อุดหนุนด้วยในการสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนแล้วก็ หลายท่านนะครับลงเรียนคอร์สส่วนตัว สามสี่ คอร์สและบางท่านนะครับขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมอยู่ได้ผมอยู่ได้เพราะว่ามีหลายคนที่ นะครับสนับสนุนนะลงเรียนคอร์สส่วนตัวนี่แหละนะครับแต่แน่นอนเนาะ มันก็ต้องแลกมาด้วยในเรื่องของความเชื่อใจก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างมากสำหรับหลายท่านที่เชื่อใจที่ให้ผมสอนนะครับเป็นคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกลทั้ง วิศวกรบางท่านที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับในส่วนของนิสสันเองนะครับอยู่ที่ ฟินแลนด์น้องๆหลายๆคนน้องๆไม่ใช่หลายคนสิน้องๆอยู่ที่ฟินแลนด์นะครับมีคนเดียวนี่แหละนะ <laughs> ไม่ใช่หลายๆคนเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่นะครับแล้วก็จะมีที่อุบลราชธานีนะครับมีวิศวกรบางท่านมีผอ.กองช่างด้วยนะครับที่ตอนนี้ก็กำลังสอนกันอยู่แล้วก็น้องๆน้องอีกท่านหนึ่งนะครับที่ใช้ เรียนด้วยกันก็คือใช้ แคท for Mac เนี่ยแล้วก็เอามาแชร์ให้น้องๆอีกหลายๆคนนะครับได้ลองดูด้วยเนาะโอเค นะครับผมนอกเหนือจากกำลังใจก็จะต้องเป็นในเรื่องของรายรับนะครับที่จะต้องเข้ามาด้วยนะครับผมขอบคุณอย่างมากนะฮะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเดี๋ยวเจอกันใน จะมี part ทูไหมจะมี pattern ทูไหม pattern T ไหม นะจะมีไหมนะครับยังไม่แน่ใจถ้ามีเทคนิคอื่นๆหรือมีคนที่เอามาแลกเปลี่ยนผมก็กะว่าจะทำต่อไปนะสำหรับ pattern T นะครับไทย pattern T เนี่ยนะครับผมถ้ามีก็จะเอามานำเสนอให้เนาะ ใครที่อยากจะให้ ทำวิดีโออะไรสำหรับ AutoCAD ก็แนะนำเข้ามาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปสวัสดีครับ